สวัสดีครับ อิสานบ้านสาวเฉิ่มครับ ผมบ่าวดำครับพี่น้อง มาครับพี่น้อง เรามาหลิ้นน้ำแกงเลยครับ มาหาผักไปขายครับ ผักกะแยงครับ แต่เขาจะไปเอาผักกะแยงนี่ เขายามลอบมันกันครับ สิหมานบ่ พ่อไปเอาเฮืออยู่ครับ พู้น ไปครับ ไปรอลุ้นลอบกันครับ มาแล้วครับพี่น้อง ไปครับ บรรยากาศแบบนี้ครับพี่น้อง แดดสีหอมๆ ครับมื้อนี้ ไปครับพี่น้อง ออกเดินทางกันครับ มื้อนี้ก็ว่าจะมาย้ายลอบเบิ่งครับ น้ำเพิ่นขึ้น น้ำเพิ่นลง น้ำหลายๆ สิครับ ปลาจะได้เพาะพันธุ์ครับ ปลาจะได้หลายๆ ขึ้นครับ น้ำบ่บกง่าย ไป ไปครับ
ใส่ไก่นี่
<laughs> ใส่ไก่คนครับพี่น้อง ใส่ไก่บ่ได้ครับ ลอบเสียครับ
เอาไปพี่น้อง เอาไว้
ใหญ่แล้วครับหลังนี่ หาปลาให้กินเขาอยู่น้ำยุ่นพี่ครับ อยู่ป่าพี่น้อง ปิ้งปลา ไปครับ เป็นยังไงครับหลังนี่ คือบ่ครับพี่น้อง เดี๋ยวจอดเรือกันครับ ไปเล่นน้ำครับ พอฮ้อน
พี่น้อง ใส่หลอดไว้กันพี่น้อง
ย้ายมาจากพู้นครับ หลังนั้นฟ้าวทุกมื้อครับ มาใส่นี่เบิ่งครับ คูนี่ ปลากระเทิงแล้วครับ เพราะรู้ว่าน้ำบกแล้วล่ะ เอาใส่ลงครับ บังหันปลาขึ้น
หลอดไว้กันพี่น้อง แม่นอยู่บ่ สิได้เนาะ
ครับ ก็บ่ถืกครับพี่น้อง ไปครับ ปลาไปอีกครับพี่น้อง สองหลังแล้วครับ หลังที่สามครับ ถืกบ่วะ
พี่น้อง อิหยังวะเนาะ
บ่มีหยังครับ
คือเก่าพี่น้อง
ไปครับ มาครับพี่น้อง หลังที่สี่ครับ
สี่แล้วพี่น้อง ปึ๊บ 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 โอ้ ตะปูกับเต่าพี่น้อง
เต่าครับ ได้เต่าครับพี่น้อง
เออ เต่าหน่อยสิเลย
ไปครับ
พอสนอง
อันนี้นี่ครับตัวน้อยๆครับพี่น้อง
นี่ครับ
นี่
มันมาเขาดังพี่น้องเราก็ต้องปล่อยเพิ่นเนาะพี่น้อง
ไปครับไปครับ
ไป
เรียนรีบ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 เลยครับ ไปครับ หาครับพ่อ
หาแล้วพี่น้อง หลังหามันบ่เนาะพี่น้อง
ปล่อยเต่าหนาที่ได้ปลานะครับพี่น้อง
ปล่อยเต่าให้ได้ปลาเด้อ
บ่หมานดีครับ ไปครับใส่ไปหมูเกาครับ
เดี๋ยวไปไหน
ไปครับ ครับ หลังความหวังครับพี่น้อง
พี่น้องเป็นไง
หลังความหวังครับหลังความหวัง แม่นดี
วันนี้บ้านพี่น้องเอ้ย
ไปครับ ไปครับพี่น้องไปเฮ็ดปลาแดกครับ
ไปหน่อยพี่น้อง
ครับ ไปครับพี่น้อง
ไปไหมพี่น้องไปไหม
เดี๋ยวมันต้องขึ้นแล้ววะใส่ไป
ดักไหมพี่น้องดักไหม
ไปปลูกไปครับ ตัวความหวังครับ หลังที่ไหนพ่อหลังที่7ครับ
6คือ7
7ครับ
7แล้วพี่น้อง สวบบ่เนาะสวบบ่หาพี่น้องเอ้ย
ไม่เก่าครับปล่อยสายไปน้องพี่น้อง ไปครับ ใช่ไหมไปครับ7หลังผ่านไปครับ พี่น้องนี่ มันขึ้นหันลงครับหมานบ่เนาะ
พี่น้องเอ้ยคือว่าคือเป็นน้องแบมแบมแบมสิเนาะ
แยมนี่ครับ
เดี๋ยวน้ำมันขาดสิดอกน้ำขาดกัน เดี๋ยวนี้ มือนี่
จะมีสองมือถือตัวว่า มาถือครับ อะไรครับ
น้ำมันกระจายเนาะ
มาครับพี่น้องหลังต่อไปครับ
น้องมาลุ้นกันหลังที่ใดก่อน
หลังที่9ครับ
โอ้โห เก่าเลยพี่น้อง
โอ้ โอ้โทษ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 
ส่งอยู่พี่น้อง
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่เป็นไงครับพี่น้อง
เลยหลังที่เก่าพี่น้อง
โอ้ยครับ เอาขึ้นมาไม่ถึงกันเลยพ่อ
ลงน้ำสิ
<laughs> ไปมันครับ
ลงน้ำปล่อยบ่ได้กินนะ
โอ้ ใครอยู่ครับ งาเพิ่นรัดไว้ก่อนอีกเนาะ โอ้ ครับ เบิ่งครับ คนสิปล่อยปลาครับ
พี่น้อง ปล่อยปลาคักๆ บัดนี้พี่น้อง
โอ้ ตัวงามครับ ตัวงาม
เอา จะเอาถุงมา
ครับ ปลาเอาถุง เดี๋ยวเอาปลาออกกันครับ โอ้โห ตัวงาม ได้ยังสี่ สามสี่หลังนะครับ ปลาเพิ่นยังแล่นอยู่ครับ ยังบ่ลงครับ
กรึบกรึบเนาะ โอ้ย เนาะ
ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง สองแล้วครับ ไปครับ ใส่ไปอีกครับ หลังนี้ หลังหมานครับ น้ำมันขึ้นครับ น้ำมัน ครับ แล้วสุดท้ายป่ะพ่อ
สุดท้ายแล้วบัดพี่น้อง โอ้ ตกอยู่บ่ ตกเด้อ สุดท้ายแล้ว โอ้ย
บ่ถืกครับพี่น้อง ง่ายบ่ครับ
ง่ายซะเนาะ
พี่น้อง ไปหาผักกะแยงต่อครับ ผักกะแยงไปมัดขายครับ ไม่จะมาผักกะแยงแล้ว ยามรอบไปพร้อมครับ ได้สองตัวอีกครับพี่น้อง ไปครับ นั่งเฮือเล่นครับพี่น้อง ปูน น้ำนั้นบกครับ
ครับพี่น้อง ว่าหูดำเรากำลังเอาผักกะแยง
มาเด้อครับพี่น้อง ผักกะแยงครับ
แล้วลกเอา ลกเอาพี่น้อง
ไปขาย คุณนะ
พี่น้อง
ใส่ถังฟังครับ
ใส่ถังไว้ครับพี่น้อง
ถัง เงานี่งามครับ
พี่น้อง แต่ละเงาผักกะแยง ครับ เดี๋ยวพวกนี้คนดำผักกะแยงนะพี่น้อง ผักกะแยงพี่น้อง ผักกะแยงพี่น้อง โอ้ เป็นเงา เป็นเงาพี่น้อง ดึงเอา ดึงเอา เกิดที่น้ำปลายนาเฮาพี่น้อง
หาเลือกเอาครับพี่น้อง
หาเลือกเอาแต่เงางามๆ พี่น้อง โอ้ ไปเรื่อยๆ ผู้ใดให้เถิงมีบ่ ไปเบิ่งพี่น้อง
นั่น
พี่น้อง ได้หลายเติบแล้วพี่น้องในถัง ดูครับพี่น้องมีแต่เหงางามพี่น้อง นายหูดำลกออกเป็นกอเป็นกอเลยพี่น้อง
เรียกเอาครับ ได้ครับ
หาเหงาไหมเหงางามเลย พี่น้อง
นี่บ่ว่าแม่นบ่ เนี่ยตัวแม่นนี่
ไปพี่น้องครับตามนายหูดำไป มีแต่ว่าผักกันยังพี่น้อง <laughs> เก็บจากผักอยู่ ที่เงาหนึ่ง เป็นเงาเขียวๆพี่น้อง
งามเป็นแซ่บครับฟัน
อีกเงาหนึ่งพี่น้อง ตลกคือกินหอมแล้วได้พี่น้องหอมมีหินละ
อันนี้ไปอ้อมใส่ก่อนครับ
ออมเส้นหนังเนาะออมสิกบป่ะ
ก็ว่าถือคือที่ปูครับ ใส่เงียบที่ปูครับ
เงียบมีแตะปูเขาแบบพี่น้องกบก็เขา นี่เงาหนึ่งพี่น้อง เป็นเงาเขียวๆเลยพี่น้อง ครับพี่น้อง
เอานี่งามอ่ะ
เราเก็บไปเลย โอ้เงานี่แห้งพี่น้อง โอ้หลายคักพี่น้อง ไปพี่น้องหาเงาไม้บัน โอ้ครับพี่น้อง
เราขึ้นไปล่างเทิงครับน้ำบ่ค่อยมี
เอาดำแล้วเหล่าเหล่า อีเงานี่ไง เดี๋ยวไปล้างน้ำสาทั้งเลย เหล่าเหล่าเลยพี่น้อง โอ้ทางหน้า พี่น้องไปเรื่อยๆพี่น้อง หลายครับพี่น้อง
โอ้ หลาย คุณแม่นบ่นี่พ่อ
แมน โอ้พี่น้อง อึ๊บ
อ๋อ
เอาดำแล้วเหล่าเหล่า นี่เขานี่ก็แม่นนี่นี่นี่
ของแท้บ่ครับนี่
แท้เลย
เพราะว่ามันมุนนี่
หอม หอมเลยเลยพี่น้อง
ไอ้
นี่นี่
นี่
งามเขียวๆเนี่ย ครับพี่น้อง พาพี่น้องหาเหง้าใหม่พี่น้อง งามคักพี่น้องเหง้านี่ เดี๋ยวไปล้างน้ำสาเฮาพี่น้อง หูดำเราลกออกเป็นเงาเป็นเงาเลยพี่น้อง โอ้ เราไปล้าง
หลายๆครับ
โอ้โห ไก่เต็มถังเลยพี่น้อง
ลอกไปเรื่อยๆครับ
นะครับ โอ้ เราเลาะหาอยู่พี่น้อง
นี่หอยเงา
ครับ อยู่นำปลายนาเฮาพี่น้อง ผักกะแยง ใส่แกงหน่อไม้ก็หอมเลยพี่น้อง ผักกะแยง นายหูดำเราลกเลย
ล้างกันครับ
ไปแกงน้ำพี่น้อง
ได้หลายแล้วครับ นี่บ่แม่นบ่พ่อ
ครับ ระวังไม้พายวางอุปกรณ์ไว้แล้ว เก็บผักกะแยง
เห็นบ่
แม่น เอาเลยครับ นี่ก็ได้
แม่น งามงาม
โอ้ เหง้านี่แฮงคักพี่น้อง
โอ้ คือไก่วะพ่อ
คุ้มบักใหญ่เลยเพิ่น
โอ้ คือไก่เลย
บักใหญ่เลยพี่น้อง เหง้านี่ โอ้ เหง้านี่ใหญ่พี่น้อง
เนี่ยมัดหนึ่งเลยครับนี่
นี่แกงแทนดิ
พอแล้วนะครับพี่น้อง ไปครับ
ครับ ครับ โอ้ แนวนั้นพวกนี้
ออม ใช่ละ พอออมครับ
โอ้ ออม
ออมสิผักกะแยงเนาะ
โอ้ คักปานหยัง แซ่บปานหยังเลยพี่น้อง
ครับพี่น้อง ถึงบ้านครับ
ไปพี่น้อง ไปแล้วครับบัดนี้น้อง พอแล้วพี่น้อง นายหูดำลบไปแล้ว เพิ่นได้ปลาค่อ เพิ่นสิออมใส่ปลาค่อใหญ่เพิ่นว่าซั่น ครับพี่น้อง ลุก พี่น้อง ผมนายหูดำเราเอาหยังไปเบิ่งก่อนพี่น้อง โอ้ เราขอปู โอ้ ปูยังตะคองน้ำไหลมา ครับพี่น้อง เดี๋ยวเราย่างไปเลยแล้วก็หาเบิ่งปูไปนำพี่น้อง
ครับพี่น้อง ไปเรื่องบ้านครับ
ครับ เรื่องบ้านพี่น้อง ข้าวก็เหลืองแล้วพี่น้อง ฮู้ ใกล้จะได้ดูดแล้ว ใกล้จะได้เกี่ยวแล้วพี่น้อง ไปครับพี่น้อง ไปเทิงบ้านครับพี่น้อง ฮอดแล้ว นายหูดำเราล้างผักกะแยงพี่น้อง
ล้างไว้ครับ เลือกไว้ ปลาไปสองตัว โอ้พี่น้อง
แต่ละปลารอบมาโซ่พี่น้อง
โอ้ ใหญ่อยู่ครับพุ่นน่ะ โอ้ ใหญ่อยู่พี่น้อง พอดี เนี่ยพ่อ พอออมสิผักกะแยงครับพี่น้อง
ผักกะแยง
คลิปนี้ก็ฝากพี่น้องนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้นำนะครับ พาพ่อไปยามลอบกับไปเบิ่งผักกะแยง ได้หลายอยู่ครับ
โอ้โห
คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับพี่น้อง